ครับท่านผู้ชมพบกับเล่าความตามอดีตนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงนักร้องอีสานคนหนึ่ง เรียกกันว่าเสียงเป็นเอกลักษณ์ ใครได้ยินนี่ก็รู้ทันทีเลยอย่างภาพที่เห็นนี้นะครับ เขาก็คือดาวบ้านดอนนี่แหละ เปิดหัวกันแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบร้องเพลง แล้วก็เป็นนักแต่งเพลงคนหนึ่งที่แต่งเพลงให้กับตัวเองแล้วก็ให้คนอื่นอีกด้วย เรียกกันว่าเป็นนักร้องในสมัยก่อนนั้นมีชื่อเสียงในประเทศไทยคนหนึ่งเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเพลงที่ดังที่สุดของเขาต้องบอกว่าดังที่สุดเลยนะครับ เพลงนั้นก็คือคนขี่หลังควาย นอกจากนั้นแล้วก็มีเพลงแปรจ๋ารอรักใต้ต้นกระโดน แล้วก็อีกหลายเพลง เล่าความตามอดีตก็เลยต้องมาพูดถึงดาวบ้านดอนว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรกันบ้าง ประวัติของเขานะครับ ต้องบอกว่าดาวบ้านดอนนั้น ชื่อจริงๆคือเทียมเสกสิริ เกิดวันที่ 4 มกราคม ปีพ.ศ. 2491 เป็นคนอีสานที่อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดเนี่ย7 คนมีอาชีพทำนา และที่สำคัญก็คือว่าที่บ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยเท่าไหร่ ที่บ้านนั้นยากจน เรียนหนังสือก็จบแค่ป.4 ไม่มีโอกาสเรียนต่อ ทั้งที่ดาวบ้านดอนหรือเทียมเสกสิริเนี่ยเป็นคนที่เรียนเก่งคนหนึ่งเลย แล้วก็มีความจำที่ดี เมื่อไม่ได้เรียนก็เลยมาบวชเป็นสามเณรเรียกว่าอาศัยล่มกาสาวพัสอยู่กับวัดแบบนี้แหละ แน่นอนนะครับ ในสมัยก่อน เวลาบวชไม่ว่าจะเป็นพระหรือสามเณรเนี่ยมันก็ต้องมีการที่เขาเรียกกันว่าบวชเรียน ในขณะที่เป็นสามเณรเนี่ยอายุประมาณ 12 ปีเนี่ยเขาสอบได้เปรียญธรรมชั้นตรีนะครับ ระหว่างนั้นก็คงที่จะชื่นชอบในการร้องเพลงแต่ไม่สามารถที่จะร้องได้ เพราะว่ายังอยู่เป็นสามเณรอยู่ ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยใช้วิธีที่เรียกกันว่าสมัครเรียนการเทศมหาชาติกับครูประหลัดมีที่บ้านขี้เหล็ก ก่อนจะไปเรียนเพิ่มเติมกับอาจารย์ตา ซึ่งก็ไม่ทราบนามสกุล ที่บ้านนาดีน้อย เขาก็ฝึกเรื่องนี้อยู่ 2 ปี จนกระทั่งช่ำชอง กลายเป็นสามเณรที่เสียงดี ตะเวนเทศไปในหลายพื้นที่ จนผู้คนนั้นรู้จักแล้วก็เรียกกันว่าเณรบ้านดอน เป็นสามเณรเสียงทองที่มีปฏิภาณไหวพริบเป็นเลิศกลายเป็นสามเณรนักเทศนักแหล่อันดับหนึ่งของภาคอีสานคนหนึ่งเหมือนกันในขณะนั้น เรียกกันว่าตะเวนเทศไปในหลายพื้นที่ เมื่อขณะที่เป็นสามเณรอย่างที่บอกนะครับว่าเสียงดีมากๆ ทั้งเทศทั้งแหล่แบบนี้จนกระทั่งเข้าตาของเทพบุตรสติรอดชมพู ก็เห็นแววของสามเณรเทียมเสกสิรินี่แหละ ก็เลยชักชวนว่าถ้าเกิดว่าดาวบ้านดอนนั้นลาสิกขาบทแล้วให้มาหาแล้วก็จะให้อยู่กับวงหมอลำออกไปแสดงต่างๆด้วยน้ำเสียงของเขาเนี่ยถ้าร้องหมอลำในเชิงอีสานเนี่ยจะออกมาดีแน่นอนจนผู้คนนั้นรู้จักแล้วก็เรียกกันว่าเณรบ้านดอน ดาวบ้านดอนนั้นบวชอยู่ประมาณ8พรรษาด้วยพรสวรรค์ในน้ำเสียงที่มีความไพเราะและก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและมีความสนใจชื่นชอบในการที่เป็นนักร้องจึงขอลาสิกขาบทไปประกวดร้องเพลงหลายเวทีเลยเรียกกันว่าทุกเวทีนั้นก็ได้รับรางวัลชนะเลิศมาตลอดและก็มีแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งว่าอยากจะอัดแผ่นเสียงบันทึกเสียงอย่างศิลปินทั่วๆไปที่เขามีชื่อเสียงแรงบันดาลใจนี้ก็เลยทำให้ดาวบ้านดอนนั้นก็ออกไปอยู่กับเทพบุตรสติรอดชมพูไปแสดงหมอลำแล้วก็ร้องเพลงลูกทุ่งด้วยความที่เป็นคนความจำดีสมองดีรู้จักคิดค้นประดิษฐ์ถ้อยคำอะไรต่างๆพวกนี้ในการที่จะมาร้องคือเป็นมาตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรที่เป็นนักเทศน์แล้วล่ะดาวบ้านดอนจึงสามารถเขียนกลอนลำและเขียนเพลงได้ด้วยตัวเองเรียกว่าพยายามแต่งเพลงให้กับตัวเองไว้ด้วยแรงบันดาลใจที่ต้องการอัดแผ่นเสียงอย่างศิลปินทั่วๆไปเนี่ยจึงทดลองแต่งเพลงด้วยตนเองมาตลอดเลยจนกระทั่งตัวเองนั้นไปประกอบทำสวนปอเพื่อหารายได้แล้วก็ซื้อหนังสือเพลงมาศึกษาในการแต่งเพลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้แต่งเพลงแรกคือหนุ่มยโสธรเพลงนี้ก็เลยทำให้มีการบันทึกเสียงเป็นเพลงแรกเลยนะครับแล้วก็นำออกมาเผยแพร่ตามสถานีวิทยุต่างๆที่จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อเปิดตามสถานีวิทยุต่างๆแล้วเนี่ยก็เป็นที่ชื่นชอบเป็นอย่างยิ่งจนกระทั่งเพลงหนุ่มยโสธรเนี่ยติดอันดับหนึ่งของสถานีวิทยุต่างๆที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยหลายสัปดาห์เลยทำให้ในที่สุดเนี่ยเทพบุตรสติรอดชมพูเจ้าของวงดนตรีแล้วก็หมอรำชื่อดังทางภาคอีสานเนี่ยก็เลยนำดาวบ้านดอนเนี่ยไปประจำคณะหมอลำเพชรสยามดาวบ้านดอนในฐานะนักร้องเต็มตัวเลยนะครับเรียกกันว่าแสดงครั้งแรกที่สุรินทร์ในการเดินสายเนี่ยทำให้เพลงหนุ่มยโสธรนี้โด่งดังขึ้นมาก็เลยแต่งเพลงอีกหลายเพลงเพิ่มขึ้นมาก็ได้รับความนิยมอย่างมากในที่สุดเทพบุตรสติรอดชมพูจึงตั้งวงดนตรีดาวบ้านดอนให้กับเทียมเสกสิริหรือดาวบ้านดอนนี่แหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งฉายาดาวบ้านดอนเนี่ยมันก็มาจากบ้านเกิดคือบ้านดอนมะยาส่วนคำว่าดาวนั้นมาจากที่เป็นนักร้องที่เปรียบเทียบให้ตัวเองนั้นเป็นดาวนี่คือที่มาที่ไปของดาวบ้านดอนเรียกกันว่าพอดังแล้วก็ต้องมีวงกันตามปกติโดยตั้งขึ้นเมื่อปี 2516 ดาวบ้านดอนก็เลยโด่งดังกันแบบสุดๆ ทั้งเพลงลำเพลินเจริญใจ ดาวบ้านดอนนั้นโด่งดัง การแสดงหน้าเวทีนั้นก็ได้รับความนิยมไปด้วย เรียกกันว่ามาหลังๆนี้ดาวบ้านดอนเริ่มออกผลงานมาหลายชุด แต่ว่าชุดหรือผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับดาวบ้านดอนเนี่ยคือเพลงดังเพลงเดียวเท่านั้น เพลงนั้นก็คือคนขี่หลังควายนี่แหละ ที่เรียกกันว่าใครๆถ้ารู้จักดาวบ้านดอน ก็ต้องรู้จักเพลงคนขี่หลังควาย กลุ่มใจจริงๆ รักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนจน แม่หน้ามนจึงไม่แล ร้องแบบสไตล์ตัวเองเสียงเป็นเอกลักษณ์เน่อๆไปทางอีสานนิดนึง เรียกกันว่าเพลงนี้โด่งดังที่สุด จนทำให้เพลงนั้นได้รับรางวัลเสาอากาศทองพระราชทานในปี 2519 และได้รางวัลเพลงเดียวกันจากโครงการกลึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยครั้งที่ 2 ปี 2534 เรียกกันว่าเป็นบทเพลงที่ดาวบ้านดอนนั้นประพันธ์ด้วยตัวเอง เรียกกันว่ามีความสามารถทั้งร้องแล้วก็ประพันธ์อีกด้วย และดาวบ้านดอนนั้นก็ได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินมรดกอีสาน สาขาศิลปะการแสดงขับร้องเพลงลูกทุ่งประจำปีพ.ศ. 2550 จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นอีกด้วย เรียกกันว่ามีความสามารถมากมาย สมัยก่อนนั้นต้องบอกว่าเพลงดาวบ้านดอนนี้ได้ยินทีไรนี้หลายคนก็ขยับกันเลยนะครับ เพราะว่าจังหวะก็ดีกับเพลงคนขี่หลังควาย เรียกกันว่าเป็นเพลงดังจริงๆ เชื่อว่าท่านผู้ชมนั้นจำกันได้ งานแสดงภาพยนตร์ของดาวบ้านดอนนั้นมีนะครับท่านผู้ชมแหมเป็นคนอีสานเป็นนักร้องอีสานนี้ต้องมีอยู่แล้ว ที่แสดงก็มีในเรื่องของมนรักแม่น้ำมูลปี 2520 ลูกแม่มูลปี 2523 ผาแดงนางไอ 2547 แล้วก็อีกหลายเรื่องเลยนะครับ เรียกกันว่าดาวบ้านดอนนั้นแสดงหนังไว้หลายเรื่อง รวมกระทั่งละครโทรทัศน์ก็มีในฮ้อยทมิฬปี 2544 ก็ถือว่าเป็นนักร้องนักแต่งเพลงคนหนึ่งที่มีความสามารถหลายอย่างอย่างที่บอกนะครับ ทางบ้านยากจนก็ปักกัดตีนถีบจนกระทั่งสามารถสู้ชีวิตสร้างชีวิตขึ้นมาได้ เรียกกันว่าดาวบ้านดอนนั้นต่อสู้ชีวิตจนมาถึงในผลงานที่ทำให้หลายคนนั้นรู้จักกันได้เลย แต่ว่าชีวิตดาวบ้านดอนในบั้นปลายชีวิตนี้ก็ต้องบอกว่าโรคภัยไข้เจ็บก็ตามมาปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวบ้านดอนนั้นมีอาการวูบก็คือวันที่ 13 เมษายน 2567 ดาวบ้านดอนก็ได้เข้าห้องน้ำตามปกติ เตรียมอาบน้ำแต่งตัว แต่ระหว่างนั้นภริยาก็ได้ยินเสียงผิดปกติ จึงพังประตูเข้าไป ก็เห็นดาวบ้านดอนนั้นนอนหมดสติอยู่จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งหมอก็วิจัยว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ในสมองนั้นตีบ เรียกว่าเข้ารักษาอยู่ในห้อง ICU จนกระทั่งอาการนั้นดีขึ้นแต่ว่าเมื่อฟื้นไปแล้วยังพูดไม่ได้ในขณะนั้นนะครับ เมื่ออาการดีขึ้นก็กลับมาที่บ้านดอนมะยาง และก็นอนพักอยู่ที่บ้าน รักษาไปตามอาการไป เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าดาวบ้านดอนถือว่าเป็นนักร้องอีสานคนหนึ่งที่หลายคนนั้นรู้จักเพลงนั้นมีมากมาย แต่เพลงที่ดังเพลงเดียวเนี่ยคือเพลงคนขี่หลังควาย ถ้าใครพูดถึงดาวบ้านดอนก็ต้องพูดถึงเพลงคนขี่หลังควายนี่แหละ เรียกกันว่าเป็นเพลงดังในสมัยนั้นจริงๆ เล่าความตามอดีตก็เลยย้อนรอย ให้ท่านผู้ชมนั้นได้ทราบกันนิดนึงเกี่ยวกับดาวบ้านดอน ซึ่งเป็นนักร้องดังในสมัยก่อนที่หลายคนนั้นรู้จักและยังสามารถเห็นอยู่ในโซเชียลอยู่ทั่วๆไปกับเพลงของเขา ถึงแม้ช่วงนี้จะอยู่ในบั้นปลายของชีวิตแล้ว แต่ก็ยังฝากอะไรไว้ให้กับแฟนเพลงได้มีความสุขอยู่ในขณะนั้น ใครมีข้อมูลที่จะเพิ่มเติมสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันกับแอดมินได้นะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วย วันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
คนรวยรวยเขาคงซื้อน้องด้วยเงินแสน เรามันคนจนคงไม่ได้น้องเป็นแฟน คนมีเงินเขาขี่รถเป็นรถแลน เราขี่หลังควายตามท้องนาเหมือนน้ำคน